หลังจากเป็นกระแสดราม่าสนั่นโซเชียลครับสำหรับประเด็นของนักแสดงหนุ่มมิว ศุภศิษฏ์นะครับที่ออกมาโพสต์ถึงแฟนคลับกระแสคู่จิ้น รวมไปถึงเรื่องของ fan service ที่ชาวเน็ตเนี่ยต่างแสดงความคิดเห็นครับโดยมิวบอกว่ามีมุมเสียใจที่แฟนคลับน้อยลงเหมือนกัน แต่มันก็เป็นเรื่องปกติ อีกทั้งยังบอกอีกว่าการที่โพสต์ออกไปนั้นเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด และใช้คำพูดรุนแรงเกินไป พร้อมน้อมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับ
ถามว่าถ้าน้อยลงแล้วจะเสียใจไหมมันต้องมีมุมเสียใจอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คิดว่าสุดท้ายต้องเกิด ก็เลยต้องทำใจไว้ก่อน เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้ว เพราะว่าทุกคนก็มีขึ้นมีลงแล้วก็ขึ้นใหม่แล้วก็ลงใหม่ไปเรื่อยๆสลับกันไปกันมา ส่วนตัวก็รู้สึกว่าผิดพลาดเหมือนกัน ด้วยความที่สเปซระหว่างเรากับแฟนคลับ ก็คงไม่ไม่สามารถเรียกเขามาเพื่อพูดคุยกันแบบ ให้เข้าใจกันได้ ก็เลยอาจจะแบบต้องผ่านทางโซเชียล แล้วมันก็อาจจะดูรุนแรงเกินไปหน่อยอะไรเงี้ยยอมรับจริงๆว่าตอนนั้นก็มีอารมณ์ครับ ด้วยตัวเนื้อหามัน sensitive มากๆอยู่แล้ว การที่เสียงแตก ก็ไม่ใช่เรื่องไม่เรื่องไม่ไม่เป็นเรื่องปกติแหละที่เสียงมันจะแตกเพราะว่ามันเป็น เป็นคอนเทนต์ที่ สามารถคิดได้หลายมุม ต้องต้องใจเย็นลงแน่นอนครับผมก็ต้องคิดเพิ่มมากขึ้นเยอะเลยว่า วิธีการพูดมันต้องพูดอะไรยังไงบ้าง
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ